ชอบคำนี้ของพี่พอภัทรพลมากๆเลย ความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยเป็นหน้าที่ค่ะ เรามีหน้าที่รับผิดชอบตัวเองทำให้ตัวเองมั่งคั่งแล้วก็มั่นคง เกษียณไปก็ไม่เป็นภาระของลูกหลาน แล้วก็ไม่ต้องไปรอเงินจากรัฐบาลนะคะ แต่เราสามารถจัดการวางแผนเกษียณได้ด้วยตัวของเราเองนะคะ ซึ่งอาจจะมาจากการลงทุน การทำงาน หรือการทำธุรกิจนะคะ ไม่ว่าเราจะวางแผนจากอะไร มันก็ดีทั้งนั้นเลย ดีกว่าไม่วางแผนเลย เช็คลิสต์แผนการเงิน ทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้างในปี 2024 นะคะ และเดี๋ยวมาวางแผนทำเพื่อตัวเองในอนาคตในปี 2025 ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีพี่ๆชาวเลดี้ลงทุนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกของการเทรด การลงทุนแล้วก็การเงินนะคะ ไปกับช่อง เลดี้ลงทุนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากภาพนี้เลยนะคะ นี่เชื้อเชิญนะคะ ทุกคนลองมา checklist ไปพร้อมๆกัน เรามีอะไรที่ทำได้หรือว่าทำไม่ได้ในปีที่แล้วบ้างนะคะ แล้วก็นำมาตั้งเป้าหมายใหม่กันดีกว่าเนาะ ขึ้นภาพให้ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามา checklist ไปพร้อมๆกันนะ ทบทวนตัวเองไปด้วยกันค่ะ เริ่มข้อแรกกันเลยนะคะ เราได้ทำรายรับรายจ่ายกันไหม ข้อที่2นะคะ ได้ทำประกันชีวิตหรือว่าประกันสุขภาพแล้วหรือยังนะคะ ข้อที่3 หารายได้ช่องทางที่2นะคะ ข้อที่4นะคะ สำรวจทรัพย์สินหนี้สินอยู่เสมอ ข้อที่5นะคะ ตั้งงบใช้จ่ายรายเดือน ข้อที่6นะคะ กระจายการลงทุนค่ะ ข้อที่7 สร้าง Passive Income ค่ะ ข้อที่8นะคะ ทำพินัยกรรม ข้อที่9ค่ะ จัดการหนี้เก่าลดก่อหนี้ใหม่นะคะ ข้อที่10ค่ะ สร้างเครดิตทางการเงิน ข้อที่11นะคะ ศึกษาและเริ่มลงทุนด้วยตัวเองนะคะ ข้อที่12นะคะ วางแผนภาษีมรดกค่ะ ข้อที่13นะคะ มีเงินสำรองฉุกเฉิน 3 เดือนถึง 6 เดือน ข้อที่14นะคะ วางแผนภาษี ข้อที่15นะคะ วางแผนเกษียณ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่16 ใช้บัตรเครดิตแทนเงินสดนะคะ ก็ลอง checklist กันดูนะคะว่า 16 ข้อนี้เรามีทั้งหมดกี่ข้อเนาะ เป็นเพียงตัวอย่างนะคะ เป็นเพียงไอเดียในการนำไปลองประเมินตัวเองนะคะ ทุกคน มีข้อความด้านล่างนะคะ ที่เขียนเอาไว้ด้วย ซึ่งไอรินเนี่ยชอบมากๆเลย อ่ะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ คนไทยส่วนใหญ่ไม่พร้อมเกษียณค่ะ และมีความมั่นคงทางการเงินต่ำ แม้คนไทยจะชอบออม แต่มีเพียง 22% เท่านั้น ที่มีเงินสำรองฉุกเฉิน 6 เดือนขึ้นไปนะคะ ในอีก 10 ปีข้างหน้า เมื่อคนไทยเข้าสู่สังคมสูงวัยขั้นสุดยอด เบี้ยคนชราจากรัฐนั้นไม่เพียงพอที่จะเลี้ยงตัวเองได้นะคะ ดังนั้นมีการวางแผนการเงินที่ดีจะช่วยให้เราเกษียณไปไม่ลำบาก ขอบคุณที่มาจากไทยรัฐมันนี่นะคะ ที่รวบรวมข้อมูลมานะคะ แล้วไอรินก็ได้นำมาแบ่งปันต่อให้กับพี่ๆชาวเลดี้ลงทุนทุกท่านนะคะ ถ้าวันนี้เรายังไม่ได้วางแผนเกษียณ หรือว่ายังไม่ได้วางแผนการเงินการลงทุนให้กับตัวเองนะคะ ลองนำสิ่งนี้ไปทำเป็นการบ้านดูเนาะ อย่างน้อยเราจะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วสุดท้ายนะคะ เราจะได้พูดคำว่าโชคดีจังเลยที่เราได้วางแผนเกษียณ โชคดีจังเลยที่เราได้วางแผนการเงินการลงทุน เพราะรู้อะไรก็ไม่สู้รู้งี้นะคะ ทุกคน
รู้อะไรไม่สู้
รู้งี้
รู้งี้
ไม่อยากให้ใครต้องมาพูดคำนี้เลย สำหรับคลิปนี้ก็อยากจะเป็นจุดยืนให้กับประเทศไทยของเรานะคะ ได้ให้คนเนี่ยสามารถเข้าถึงการวางแผนการเงินการลงทุนได้มากขึ้นนะคะ เข้าถึงการวางแผนเกษียณได้มากขึ้น ขอให้คนรุ่นเราเนี่ยเป็นรุ่นที่เกษียณสำราญได้ไหมคะ เรามาวางแผนเกษียณไปด้วยกันนะคะ ทุกคนมาเช็คลิสต์แล้วก็วางแผนการเงินการลงทุน เกษียณสำราญไปด้วยกันค่ะ เกษียณแบบสบายใจ เกษียณแล้วมีความสุข แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ถ้าใครชอบนะคะ อยากจะสนับสนุน อยากจะเป็นกำลังใจให้กับช่อง เลดี้ลงทุนนะคะ พี่ๆสามารถกดถูกใจคลิปนี้นะคะ แล้วก็กดติดตามช่อง เลดี้ลงทุนได้เลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ